งานที่ยังซ้ำไฟซื่อๆลิ้นเหลียเบิ่งก็ได้ว่าให้น้าป้านั่นเหลีย
ให้บ่อยให้เนาะ สร้างไฟอ่ะ
ปูนก็มาเนี่ยมกม่วง มกม่วงแล้วก็ เอารถมาดัน เข้ามาอยู่ในให้
มาจี้ก่อน ไปฟังจับแต่คนละ
เอาฮื้อไว้ฮื้อไว้ฮื้อให้มาทางจานบอย เออแล้วก็ฮากน้ำฮาก
บ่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 ฮักบ่ฮัก
เอาฮื้อมาให้มันระดับเจ้าของเห็น
เอาลงเอาลงเอาลง โอ้ยโอ้ยบ่อยบ่อย มุนบดชมนะข่าวเนี่ย
เฮ็ดมันดีหลายบ่ขึ้น เฮ็ดมันให้นะ เอา
นี่จังไหนเนาะ
หดน้ำขึ้นขึ้นเบิด
ขึ้น
ต้องเฮ็ดมันดีออก ต้นใดบ่ครบบ่งุ่มคือลูกคั่นเนาะ ครบบ่งุ่มหลายก็เฮ็ดหยังบ่เป็น
โอ้ย
เออ ขอแต่เงิน เอา ต้นไม้ให้มันข้อบ่เป็นต้องซอยเลือดตัวเอง มันบ่แต่แต่งใส่ เนี่ยก็เหนียวอัดดินนะซื้อมาเองนะเนี่ย ตาแอดเนี่ยก็ แอดจุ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 ดเว้าข้องเข้าบ่ได้ก็มีลิปสติก โอ้ยุงน้ำเข้าไป
บ่ไหวแล้วว่ามัน
โหแล้วพวกซำนี้เนาะเอากลับที่เรือ
แกะบงตู้เพียงช่างมันไป
อ่ะอันนี้เขาก็ บุกไปเฮียงครับอันนี้ นี่เขาก็อีดันดินไปมันเก่า